วันนี้ก็จะมาพาทำ ดอกปักพวงหรีดนะคะเนาะเกสรลีลาวดีนะคะ เราจะ อันนี้เข้ากลวยก่อนนะคะเนาะวิธีเข้ากลวย ตัดปลายทิ้งนิดนึงนะคะ เป็นบล็อกเก้าเซนนะคะเนาะ กลีบแรกก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเนาะ กลีบที่สองเราจะใส่ตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็จะทากาวสอง สองข้างเหมือนเดิมนะคะเนาะ อันนี้ก็จะใส่ใส่สับหว่างกันเลยนะคะ เราจะ ใส่ประมาณนี้นะคะ อันนี้การเข้ากลวยนะคะเนาะ เกสรฝอยนะคะ ตัดเกสรฝอยนะคะเนาะวันนี้เราไม่ใช้สำเร็จนะคะเราใช้เกสรฝอยตัดเอง ตัดแต่งเขานิดนึงก็ได้นะคะเนาะ ถ้าจะดูรายละเอียดก็ไปกดติดตามเจ๊พูมอดินแดงนะคะเนาะสอนวิธีทำอย่าง ละเอียดนะคะเนาะ ก็ เข้าไป ติดตาม ดู วิธีทำได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา พันนะคะเนาะเราก็จะกลับด้านนะคะ ทากาวนิดนึงนะคะเนาะ ทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะคะเนาะอันนี้ก็ พันเกสรฝอย เกสรฝอยวันนี้เราตัดเองนะคะเราไม่ได้ใช้สำเร็จนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพับ เกสรลีลาวดีนะคะเนาะจะเอากลีบสุดท้ายประกบกันนะคะ กลับด้านมาเขาจะ มียื่นมานิดนึงนะคะเนาะเราก็จะทากาวประมาณนี้นะคะ ทากาวเสร็จ เราไว้ให้เขาแห้งแล้วเนาะเราก็จะมาดัดนะคะอันนี้แห้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดัดกลีบนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ที่เราตัดไว้แล้วเราก็จะใส่ไปเลยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีแล้วกลวยที่เราทำไว้เมื่อกี้เราก็จะ ใส่ไปเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้เนาะเราก็จะพันกระดาษดำเลยนะคะ กระดาษย่นสีดำ ก็จะสองรอบก็พอนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีนะคะ